อยากรู้ว่าหมอนับเลือดที่ออกระหว่างผ่าตัดยังไง
อ่าโอเค ไม่เคยเข้าห้องผ่าตัดใช่ไหม
เคยแต่จำไม่ได้แต่ว่าเลือดไม่ออกเท่าไหร่
อ่าในการผ่าตัดอะหมอจะพยายามลดปริมาณเลือดที่ออกให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
อืม
แต่ถามว่าถ้าสมมติว่ามีเลือดออกเราจะชั่งตวงวัดหนึ่งคือเราจะดูจากปริมาณเลือดที่ออกมาจากการผ่าตัดไม่ว่าจะเป็นการซับโดยผ้าก๊อซหรือการดูดออกมาเพื่อให้แบบการผ่าตัดมันเห็นได้ชัดขึ้น สิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งที่ชั่งตวงวัดได้ผ้าก๊อซอันนึงเท่าไหร่มันจะมีค่าประมาณของมันอยู่ หรือเลือดที่ดูดออกมามันก็จะมีถังตวงไว้ ไม่ได้แบบดูดไปทิ้งเลยมันจะตวงก่อนว่ามีเท่าไหร่ เพื่อให้เรารู้ว่าคนไข้เสียเลือดไปเท่าไหร่แล้วถ้าเสียเลือดมาก เราจะได้รู้ว่าปริมาณเลือดที่ออกเนี่ยเราจะต้องให้เลือดคนไข้หรือว่าต้องกะระยะเวลาผ่าตัดยังไง หรือว่าจะทำอย่างไรกับสถานการณ์ณตรงนั้น สิ่งนี้ช่วยหมอในการตัดสินใจในการทำหลาย ๆ อย่างเพิ่มขึ้นมากนะครับนี่คือวิธีการที่หมอรู้ว่าเออเคสไหนผ่าแล้วเสียเลือดยังไง แต่อย่างหมอกระดูกเรามักจะพยายามผ่าแบบเสียเลือดน้อยที่สุดโดยการรัดไม่ให้เลือดไหล แล้วเราก็ผ่าตัดมันก็จะแบบดูค่อนข้างสะอาด ผ่าค่อนข้างง่าย
อ๋อ
อย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ใช่ทุกสาขาหรือไม่ใช่ทุกตำแหน่งที่สามารถทำแบบนั้นได้ อย่างหมอตาหมอหูอย่างเงี้ยเลือดออกก็ไม่ค่อยเยอะเหมือนกันตอนผ่านะครับก็ประมาณนั้น